วัดใหญ่ชัยมงคลครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
วันนี้เราโชคดีมากทุกคนตรงกับวันสมโภชหลวงพ่อโตครบรอบ 701 ปี เดี๋ยวเราเข้าไปในพิธีกันดีกว่า พุทธรูปพังหมดแล้วทุกคน
อ๋อ ที่เขาไม่ให้เข้าแน่เลยใช่ไหม
เมื่อก่อน ใช่ใช่น่า
บรรยากาศดีมาก ชิลสบายๆ จริงๆ เราหันมาเที่ยวอยุธยา ช่วงเย็นๆก็ดีนะไม่ร้อน หมูกระทะ
อุ้ย
อยุธยา ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนพวกเราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ตอนนี้พวกเราก็ เดินทางมาถึงอยุธยาแล้ว
มาอยุธยาต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยมาก
ที่ไหนไม่รู้นะแหกโค้งทิ้งโค้งหัวโค้งชื่ออะไรไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวเรือหัวโค้งสาขา 3
จำไม่ได้ หัวโค้งเอาไปทิ้งโค้งแหกโค้งไปแล้ว
<laughs> อร่อยมากทุกคน
เปลี่ยนชื่อร้านให้เขาใหม่
ชอบมากเลยก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยนะแล้วก็ขนมถ้วยก็อร่อย
มาอยุธยาต้องกินก๋วยเตี๋ยว แต่ขนมถ้วยอร่อยมากให้ดูหน้ากะทิก่อน ดูดิ มันกินไปคนเดียวอ่ะ คืออร่อยจริง ที่เขาข้นมาก
วันนี้นะครับผมและ EveryStory นะครับจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับต้องบอกว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็จะโด่งดังเรื่องโบราณสถาน
วัด
วัด
พระศรีมหาธาตุ
วาอาราม อุ้ย เยอะ
อเจ้า
เยอะ ก็เที่ยวแบบ real ๆนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ถ้าใครเคยมาเที่ยวพระนครศรีอยุธยาหรือเคยไปเที่ยววัดวาอารามต่างๆนะฮะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้ววันนี้เราจะไปจุดไหนกันบ้างครับเอเวอรี่
ยังไม่มีแผนเลยค่ะแต่เท่าที่ปักหมุดดูก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดทั้งหมดเลย แต่ว่าดูดิดูแดดดิตอนเนี้ย
เดียวมากนะ
ดูแดดดิ
ก็ นี่นะครับตรงนั้นจะเป็นวัด ใหญ่ชัยมงคล โอ้บรรยากาศดีมากอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบ
หัวโค้งแหกโค้งหัวโค้ง
แล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะเที่ยวอยุธยาแบบ no plan นะครับเราจะไปวัดไหนบ้างไปที่ไหนบ้างไปติดตามรับชมกันครับทุกคน
Let's go!
ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในจังหวัดอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะครับซึ่งที่วัดนี้นะครับทุกคนคนไทยนะครับเข้าชมฟรีนะครับก็ อันนี้จะเป็นเขตปลอดบุหรี่ด้วยนะครับทุกคน ข้างในก็พระนอนนะฮะพระอุโบสถพระเจดีย์แล้วก็ศาลาการเปรียญจะตรงไปด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดพระเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ ห้ามขึ้นไปด้านบนนะครับ ทุกคนก็สามารถ ยืนไหว้กันอยู่บริเวณนี้ได้ แล้วก็ถ่ายรูปตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเจดีย์นี้นะครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่นะครับ มีระเบียง ล้อมรอบนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหรือได้รับการปฏิสังขรณ์ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ที่ได้ชัยชนะจากพระมหาอุปราชานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันครับ และภายบริเวณด้านนอกวัดนะครับ ตรงลานจอดรถนะทุกคนก็จะมีเป็นร้านของฝากนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ หลายๆร้านนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับทุกคน
Let's go!
วันนี้เราโชคดีมากทุกคนตรงกับวันสมโภชหลวงพ่อโตครบรอบ 701 ปี เดี๋ยวเราเข้าไปในพิธีกันดีกว่า ไปเร็ว
ตอนนี้เขาก็ทำพิธีอยู่นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าไปตรงองค์หลวงพ่อนะเราอาจจะได้อยู่แค่ด้านนอกนะแล้วเดี๋ยวเราพาเข้าไปที่พระอุโบสถครับที่มี หลวงพ่อทองคำอยู่ด้านในนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเดินชมบริเวณวัดพนาเชิญครับ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมา โกชนิวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อสร้างก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้างมาก่อน ตามหนังสือพระราชพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่า พระเจ้าแสนพึ่งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามวัดว่าวัดพระนางเชิญ ตลาดทองความตายและตลาดความเสียหายทั้ง
วันนี้เราอยู่กันที่วัดกุศดีดาวทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็นวัดที่3ของวันนี้แล้วนะครับทุกคน
ใช่เป็นกำแพงล้อมรอบนี่ เป็นสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ
เป็นสวยจริงๆแล้วสวยมาก
ว้าวนี่ฮะ
ยังสมบูรณ์อยู่อ่ะวันนี้เพราะเขาไม่ได้
ตรงจุดนี้จะเป็นเจดีย์ประธานนะครับทุกคนเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ย่อมุมไม้20ลักษณะของฐานเจดีย์มีอิทธิพลของเจดีย์ในศิลปะมอญนะคะทุกคน
วันนี้ยังคงความ แบบยังไงดีอะยังไม่ค่อยได้บูรณะเยอะ มันยังคงความแบบเดิมๆ
รู้
มากนะมากที่สุดเลยแหละนะ
สึกช่วงเนี้ยวัดของ อยุธยาจะแทบไม่ให้เดินเข้าไปข้างในแล้วเนาะ
ใช่เสียดายมากเนี่ย จริงๆด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปสมัยก่อนใช่ไหมแล้วก็คือเศียรขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเขาปิดให้เข้าแล้ว
เขาปิดหมดเลยอ่ะทุกคน
แต่คือวัดเนี้ยเป็นวัดที่ยังแบบยังมีความแบบมนต์ขลังเยอะนะเพราะเหมือนไม่ได้แบบว่าได้ถูกซ่อมแซมอะไรมากคือเป็นไปตามสภาพแวดล้อมของเขาอยู่แบบนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นโบสถ์เหมือนคล้ายๆโบสถ์มหาอุดเลยเนาะที่มีประตูเข้าออกทางเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะสามารถขึ้นไปได้ไหม เพราะว่ามันเคยมาครั้งหนึ่งที่เนี่ยคือสามารถเข้าไปด้านในได้ด้วย แต่ตอนนี้แทบทุกที่เลยอ่ะเข้าไปไม่ได้เลย อาจจะเพราะอะไรโอ้เข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
เข้าไปไม่ได้หมดเลยทุกคน
แต่น่าจะขึ้นไปถ่ายข้างบนได้นะดูแล้วนะ
แต่จริงๆแล้วมาเที่ยวอยุธยาช่วงเย็นก็ดีเนาะแดดร่มลมตก
ไม่ร้อน
<laughs> ไม่ร้อนมาก ตอนนี้ก็
ขึ้นไปข้างบน
4:30ครับ กำลังดีนะฮะ อันนี้
สวยมากเลยนะวันนี้ถ้าถ่ายรูปออกมาคือสวยมากเห็นไหมจะเป็น
พระอุโบสถครับ
ใช่เห็นไหมพระอุโบสถ พระพุทธรูปพังหมดแล้วทุกคน
อ๋อที่เขาไม่ให้เข้าแน่เลยใช่ไหม
เมื่อก่อนใช่น่าจะทรุดตัวลงไปตามกาลเวลาจริงๆองค์ดำๆตรงนู้นเดี๋ยวให้ไปดูด้านหลังก็ได้คือจะเป็นพระพุทธรูปองค์สีดำๆใหญ่ๆมากๆเลยอะคือประดิษฐานอยู่ก็จะเป็นช่วงลำตัวแล้วก็นั่งอยู่แต่ว่าที่ไม่เคยเห็นนะแต่ตอนนี้คือพังไปหมดแล้ว เหลือแต่ซากปรักหักพังแต่ก็ยังสวยอยู่
แล้วทำไมอยุธยาถึงมีวัดเยอะ
อยุธยาสมัยก่อนชื่อว่าอโยธยาใช่ไหมก็คือเมืองหลวงของประเทศไทย ไม่ใช่กรุงเทพนะเมื่อก่อนเมืองหลวงของประเทศไทยคืออยุธยา อู่ข้าวอู่น้ำเรือขนส่งต่างๆสินค้าต่างๆก็คือจะ เข้ามาเร่ขายตามคลองอะไรอย่างเงี้ยแถววัดที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของไทยสมัยก่อน เดี๋ยวขอเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคน
เดี๋ยวเรา
สวยมากพี่ขอโทษนะคะคน เขาบอกกันว่าอยู่กันตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะแต่เปิ้ลก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนเนาะ
จะเป็นปู่สมเฝ้าทรัพย์
อันนี้ปู่โสมพ่อซับ
อืม
น้องแมวนั่งไงลักกี้
ปู่ทรัพย์
ลักกี้ลักกี้ จริงๆอย่างที่นี่เป็นวัดที่สวยมากแล้วก็ยังสมบูรณ์มีทั้งประตูมีทั้งโบสถ์มีทั้งโบราณสถานโอ้โหเยอะมาก แล้วก็เจดีย์เดี๋ยวดูนู้นเห็นเจดีย์ที่เขาพังลงมา
พังหวาตรงนั้นน่าจะเป็นโบสถ์เหรอ ใช่ไหม
เขาไม่ใช่โบสถ์จะมีอันเดียวปะอันนั้นจะเป็นคล้ายๆเหมือนห้องอะไรนะ สมัยก่อนที่เขาจะ เวลาพิจารณาคดีอะเขาเรียกห้องอะไรนะไต่สวนเนาะห้องอะไรสักอย่างจำไม่ได้
อืม
จริงๆวัดเนี้ยสวยจริง เราจะออกไม่ได้แล้วนะเขาจะปิดประตูแล้วนะ สวยงามเกินไปเนี่ยอันนี้อ๋อวิหาร
อ๋อพระวิหาร
นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยสวยสวยสวย
เข้าไปดูด้านในมาอันนี้เข้าได้อยู่
เนี่ยครับ เป็นพระวิหารครับเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ
ไป ดูด้านในกันดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันทุกคน
เป็น
อุ้ยแต่ตรงนี้สวยมากถ่ายรูปออกมาเพราะว่าพระอาทิตย์ลงพอดีเลยอ่ะ
ใช่วันนี้เป็นวันที่สวยมาก
โอ้ วันนี้ข้างในเดินเข้าได้นะฮะตรงนี้
อ๋อพังหมดแล้วจริงๆด้วย
อ๋อพังหมดแล้ว ครับ อืม
ซากปรักหักพังของโบราณสถานต่างๆ
โห แต่ยังดีนะเขายังให้เดินเข้ามาชมได้นะแต่ตรง
ก็คืออาจจะโครงสร้างอาจจะยังไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่อื่นจุดอื่นที่เขาไม่ให้เข้าไปแล้ว
อ๋อ
พระประธานเอาจริงนะ พระประธานไม่อยู่แล้ว จริงๆจะมีพระประธานนั่ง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  เหมือนจะไม่อยู่แล้ว อาจจะถูกไป เอาไปไว้ในที่ที่สมควรอยู่ เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือโดนว่ายังไงอะสภาพอากาศฝนตกแดดออกอะไรอย่างเงี้ย
ตำหนักกำมะเรียนนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันครับ ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนถ้าใคร รู้ช่วยบอกทีนะครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ ข้างในจะเป็นพระตำหนักนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันวัดต่อไปครับ
เดินได้อยู่เดินได้อยู่
วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวัดที่สวยงามนะครับทุกคน จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าเทศบาลอยุธยานะครับ แต่สะพานไม้ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับ
วัดจักรวรรดิ
วัดอะไรนะ
จักรวรรดิ
วัดจักรวรรดิ ฮะ ก็เป็นหนึ่งวัดที่สวยงามในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกคน แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่วัดศรีสันเพชรครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นอันซีนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับทุกคน ตรงไหนที่เป็นจุดไฮไลท์นะเอเวอรี่
นู่นเลยจะเป็นจุด เรียกว่าอะไรที่ประทับ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นจะเป็นที่ประทับก่อนที่ประทับ
อุ้ยรถน่ารักอะ อันนี้เป็นรถเมล์นะฮะรถสองแถวใช่ไหมเขาเรียกว่ารถอะไรอะ
ไม่รู้
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กสามล้อเรียกหลายๆอย่างครับทุกคน
อ๋อนี่ไงคะราชพาเที่ยวอันซีนี่วัดมหาธาตุก็จะเป็นอันนี้ไง
แล้วแต่จะเรียกเลย อ๋ออันนี้จะเป็นเที่ยวกรุงเก่า
อ่า
บริการไหว้พระเก้าวัดอ๋อ ตอนนี้เราอยู่ วัดศรีสันเพชรนี่แล้วก็มีวัดมหาธาตุวัดป่าวัดพระรามวัดพระรามไม่อยู่ฝั่งนู้นครับทุกคนนู้นครับ
อันนี้ก็สวยนะวันนี้เนี่ยอุ้ยเรา
แล้วก็ วัดหน้าเมรุวัดภูเขาทองวัดโลก
จริงๆแล้ว เราไม่ได้ไปเยอะมากเนี่ยวัดพระงามเนี่ยวัดพระงามเราก็ยังไม่ได้ไป
วัดชัยสมงคลเราไปมาแล้ว อ๋อวัดพระงาม เมื่อกี้ตลาดน้ำอยุธยาปิด
เนี่ยที่อยากไป เมื่อกี้ที่อยากไปคือเราอยากไปวัดพระงามกับวัดมหาธาตุสองวัดที่เราอยากไป
วัดพระนันเชิงเราไปมาแล้วเมื่อกี้มีพิธีนะครับ จริงๆแล้วเราเที่ยววัดในจังหวัดอยุธยาช่วงเย็นๆก็ดีนะทุกคนตอนนี้ประมาณ 5:30ครับคือแดดมันไม่ค่อยร้อนมากครับทุกคนแล้วก็แสงแดดก็สวยด้วยสำหรับสายเซลฟี่สายถ่ายรูปเนาะแล้วอยากได้แบบเป็นวัฒนธรรมอย่างเงี้ยแนวถ่ายรูปแนววัฒนธรรม โบราณสถานเงี้ยผมบอกเลยว่า ดีเลยครับแสงสวยสถานที่สวยบรรยากาศดีครับไม่ร้อนมากทุกคนแดดร่มลมตกนะครับ วัดพระศรีสันเพชรเป็นพระในพระบรมมหาราชวังนะครับนับเป็นต้นแบบของวัดในพระบรมมหาราชวังสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ
ทิ้งเราไปทำไมล่ะ
อันนี้ปิดยังครับพี่
ยังครับ
อ๋อ อันนี้คน
ขายดิโถ
ไทยเสียกี่บาทครับพี่
10 บาท
10 บาท นะครับ แล้วก็ต่างชาติ50 บาทอ๋อครับผม ครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับทุกคน อ๋อครับพี่ขอบคุณครับ <laughs> จริงๆแล้วอาจจะต้องสแกนนะผมลืมถือกระเป๋าตังค์มา
สแกนก็ปิดระบบไปแล้วด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ณจุดนี้ทุกคนก็จะมีร่มไว้ให้บริการด้วยนะครับแต่ตอนเย็นเราไม่ต้องใช้ร่มละเพราะว่าแดดร่มลมตกแล้ว นะฮะ ในส่วนตรงจุดนี้ มีข้อห้ามนะ ข้อห้ามก็คือห้ามปีนป่ายโบราณสถานนะครับ เจดีย์พระพุทธรูปปางแล้วก็แท่นต่างๆรวมถึงกำแพงนะทุกคนยังไงก็ ให้ความร่วมมือกับสถานที่ด้วยนะครับแล้วก็ห้ามใช้โดรนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะทุกคนตรงจุดนี้นะฮะก็จะเป็นบริเวณวัดศรีสันเพชรครับผม เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศรอบๆของวัดศรีสันเพชรกันครับ บรรยากาศยามเย็นที่พระนครศรีอยุธยาก็ชิลจริงๆทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงที่วัดมหาธาตุครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวัด unseen ของพระนครศรีอยุธยาอีกหนึ่งวัดนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเดินชมด้านในกันครับแล้วก็ดูดิครับเนี่ยเขาเอาซุ้มไก่ ติดไฟมันก็เพิ่มแบบ slow life แบบชิลๆเนาะ คู่กับแบบโบราณสถานได้ดีอ่ะทุกคนดูดิสวยมากเลย อันนี้นะคะ วัดมหาธาตุนะครับ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราก็อยู่ภายในบริเวณ วัด แล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็จะมีอัตราเข้าชมโบราณสถานด้วยคนไทยเท่าไหร่เนี่ย คนไทย10 บาทต่างชาติ50เหมือนเดิมทุกคน
ดูคอมเมนต์
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้ยังเข้าได้
ยังเข้าทัน6:30ทุกคน
เรามาเย็นแล้ว
นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับกฎระเบียบเหมือนเดิมห้าม ปีนป่ายโบราณสถานเนาะแล้วก็ห้ามนำขวดน้ำเข้า อนุญาตให้นำขวดน้ำเข้าได้แต่ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าในเขตโบราณสถาน ที่วัดมหาธาตุนี่ไฮไลท์คืออะไรครับ EveryStory
เศียรพระในรากไม้ปะ รากโพหรือรากอะไรสักอย่างเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปถามก่อน
อันนี้ดูจากโซเชียลมาใช่ไหมว่าต้องมา
ใช่ มันเป็นไม่ใช่มันเป็น unseen
อ๋อ
ของวัดมหาธาตุ ประมาณนี้
แต่ยามเย็นบรรยากาศดีนะทุกคน
อุ๊ยกระรอกเหรอไปไหนแล้ว
บรรยากาศดีมาก ชิลสบายๆจริงๆเราหันมาเที่ยวอยุธยาช่วงเย็นๆก็ดีนะไม่ร้อน เดี๋ยวนึงนะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงจุดไฮไลท์ทุกคนเจอแล้วนี่ครับตรงนี้เลย
เจอแล้ว
อันนี้ก็เขามีกฎนะเพื่อแสดงความเคารพกรุณาอย่ายืนเหนือศีรษะพระพุทธรูปเพราะถ่ายรูปได้นะแต่ก็นั่งลงนะครับทุกคน
ต้องนั่งลงเราต้องถ่ายวิดีโอแบบนั่ง
นี่ทุกคน อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเศียรพระพุทธรูปในรากไม้นะครับ เศียรพระพุทธรูปหินทรายที่แตกหักจาก องค์พระแล้วถูกลากต้นโพ ขึ้นปกคลุมนะครับ ถือว่าเป็นอันซีนของวัดมหาธาตุเลยนะครับทุกคน แผนที่ครับของวัดมหาธาตุนะเป็นจุดเช็คอินที่2แล้วก็จุดเช็คอินที่3จุดเช็คอินที่1คือจุดนี้ครับทุกคน นะครับแล้วก็ เดินมาจุดนี้จุดนี้จะอยู่ติดกัน2 3อยู่ติดกันทุกคน วัดใหญ่มากครับดูจากแผนที่นะครับจริงๆก็ใหญ่ครับ มาเที่ยวอยุธยาทุกคนของฝากเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก
โรตีสายไหม
โรตีสายไหมอันนี้เขาบอกเป็นเจ้าดังนะทุกคน
อร่อย
อาบีดีนประนอมแสงอรุณนะบอกเจ้าดัง นี่ครับทุกคน
54ชุด ได้จ้า
มาอยุธยาต้องโรตีสายไหมครับนี่พิกัดหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเลยครับ จริงๆแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าอยุธยาเนี่ย วัดเยอะมากนะครับและที่เราไปวันนี้ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับทุกคนก็ การเที่ยวอยุธยาแบบ no plan ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยครับ EP หน้าวัยรุ่นบ้านแพ้วเที่ยว no plan จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับติดตามไปที่ Facebook วัยรุ่นบ้านแพ้ว YouTube วัยรุ่นบ้านแพ้วและ TikTok วัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับวันนี้ผมกับวัยรุ่นบ้านแพ้วนะ
ว่าในวันนี้สตอรี่ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนคือหมูกระทะมันยั่วมากเลยอะ
ไปทุกที่ที่มีหมูกระทะครับ
ไม่พูดนะ ดูสิดูสิดูสิ
หมูกระทะ
อุ้ย
อยุธยาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่ได้กินเลย อ <laughs> ร่อยไว้ก่อน
แต่ได้เยอะมาก
โอเคครับแล้วเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย